สวัสดีครับผมหมอการ Karn Nimitsuk พลังแห่งนิมิตในสัปดาห์นี้สำหรับผู้ที่เกิดวันพฤหัส เปรียบเสมือนการได้ยืนอยู่หน้าประตูสำคัญของชีวิต ที่มีกุญแจหลากหลายดอกวางรออยู่ตรงหน้า คุณต้องเลือกว่าจะเปิดประตูไหม และต้องกล้าพอที่จะเดินเข้าไปด้วยความมั่นใจในช่วงนี้ ทุกอย่างจะเคลื่อนที่เร็วมาก เหมือนลมพายุที่พัดพาโอกาสเข้ามาแต่หากคุณ ยืน มั่นในคุณค่าของตัวเองผลลัพธ์ ที่จะได้รับไม่ใช่แค่ความสำเร็จแต่คือการยอมรับและ ความมั่นคงระยะยาว ไพ่ที่ปรากฏในชุดไพ่นิมิตของคุณได้แก่ ไพ่ใบที่1ไพ่ใบนี้ เป็นไพ่ของข่าวดีการสื่อสารการเดินทางและการเริ่มต้นที่มาเร็วมากไพ่ใบที่2ไพ่ใบนี้สื่อว่า เป็นภาพแทนของความสำเร็จการได้รับการยอมรับไม่ว่าในสายงานสายเรียนหรือบทบาทชีวิตคุณจะถูกมองเห็นได้รับคำชมและได้รับโอกาส แต่เบื้องหลังภาพนี้ยังมีแรงกดดันที่ซ่อนอยู่ ชัยชนะบางอย่างต้องรักษาให้มั่นอย่าหยุดเพียงเพราะได้รับคำชม ไพ่ใบที่3นี่คือภาพแห่งความมั่นคงความสุขและผลลัพธ์จากการวางรากฐานที่มั่นคงเงินทองความสงบและพื้นที่ส่วนตัวจะเข้ามาในชีวิตนี่คือไพ่แห่งการเก็บเกี่ยวไม่ใช่การดิ้นรนหากคุณวางระบบมาดี ทุกอย่างกำลังเริ่มตอบแทนคุณแล้ว และตอนนี้ เรามาเข้าสู่ช่วงสำคัญที่สุดกันครับพลังนิมิตทั้ง3ใบนี้ส่งผลอย่างไรกับชีวิตคุณใน4ด้านหลักเราจะเจาะลึกไปทีละมุมเพื่อให้คุณใช้พลังนิมิตนี้อย่างมั่นใจ ที่สุดในประจำวันนี้ สำหรับเรื่องการงานนี่คือช่วงเวลาทองของการแสดงศักยภาพ ไพ่แต่ละใบส่งเสริมว่าไม่ว่าตอนนี้คุณจะมีข้อเสนองานใหม่หรือโปรเจกต์เร่งด่วนเข้ามา คุณจะได้รับคำชมการสนับสนุนหรือการโปรโมทที่โดดเด่น บางคนอาจได้ขึ้นตำแหน่งได้รับโอกาสร่วมงานกับคนสำคัญ แต่ขอเตือนอย่าหลงในเสียงชื่นชมจงใช้โอกาสนี้วางแผนระยะยาวและแบ่งพลังให้สมดุล สำหรับเรื่องการเงิน ไพ่บอกว่าคุณมีสิทธิ์ได้รับรายได้ที่มั่นคงหรือเก็บเกี่ยวจากสิ่งที่คุณลงทุนไว้คนที่เคยลำบากมาก่อนตอนนี้เริ่มเห็นปลายทางที่แสงสว่าง ใครที่กำลังคิดเรื่องการซื้อการขายที่ดินหรือของใหญ่ถือว่าเหมาะ เพราะถ้ามีใครหยิบยื่นโอกาสทางการเงินเร็วนี้ให้พิจารณาอย่างรอบคอบแต่ไม่นานเกินไปเพราะโอกาสดี จะไม่รอคนลังเล สำหรับเรื่องความรักคนโสดมีแนวโน้มเจอคนที่เห็นคุณค่าในตัวคุณ อาจเป็นคนในวงการเดียวกันหรือมีโอกาสเจอผ่านการเดินทาง ผ่านทางการงานหรือกิจกรรมเร่งด่วนคนที่มีคู่ความสัมพันธ์จะมั่นคงขึ้นโดยเฉพาะถ้าเพิ่งผ่านวิกฤตหรือความไม่แน่ใจช่วงนี้เหมาะกับการคุยเรื่องอนาคตร่วมลงทุนหรือไปที่สร้างรากฐานชีวิตร่วมกัน แต่คุณหลีกเลี่ยง การใช้อารมณ์ตัดสินเพราะสถานการณ์จะเปลี่ยนเร็วมากสำหรับเรื่องสุขภาพร่างกายฟื้นตัวเร็วและแข็งแรงขึ้นในช่วงนี้ใครที่มีปัญหาสุขภาพเรื้อรังจะเริ่มเห็นพัฒนาการ แต่ระวังการเดินทางแบบฉับพลันหรือเปลี่ยนที่นอนบ่อยๆอาจมีผลต่อการนอนหรือข้อเข่า บางคนอาจรู้สึกใจล้ามากกว่าร่างกายล้าควรหาพื้นที่สงบให้ตัวเองอย่างน้อยสัปดาห์ละครั้ง และหากมีโอกาสให้อยู่ใกล้ธรรมชาติหรือปลูกต้นไม้จะช่วยฟื้นพลังได้ดีมาก พลังนิมิตประจำสัปดาห์นี้สำหรับผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีนี่คือช่วงเวลาที่ทั้งโอกาสและผลลัพธ์ดีๆวิ่งเข้ามาพร้อมกัน ขอให้คุณวางใจกล้าที่จะเลือกกล้าที่จะเปล่งเสียง และอย่ากลัวที่จะเดินเข้าสู่ประตูบานใหม่เพราะมันจะนำพาคุณไปสู่ความสุขแบบที่คุณออกแบบได้เอง หากอยากเสริมดวงให้ไหว้พระด้วยดอกไม้สีม่วงหรือสีน้ำตาล ถวายเครื่องหอม ขนมแห้งหรือผ้าเช็ดหน้าเล็กๆตั้งจิตอธิษฐานว่าขอให้ทุกประตูที่ใช่เปิดให้ข้าพเจ้าเห็นเส้นทางของตนเองอย่างชัดเจน อย่าลังเลเมื่อโอกาสเคาะประตูนะครับอย่าปล่อยให้ความกลัวล็อกคุณไว้ในห้องเดิมขอให้คุณใช้พลังแห่งนิมิตสร้างความมั่นคงในแบบของตัวเอง ผมหมอการณ์ นิมิตสุข ขอเป็นกำลังใจให้เสมอครับ พลังแห่งนิมิตนำพาสุขและความมั่งคั่งแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ